หลังจาก เจอฝนปรอยๆเข้าไป สองวัน กะเพราแตกยอดมาเขียวเลยครับ พืชผัก ปลูกแล้วถ้าเจอฝนแทบไม่ต้องทำอะไรครับ กะเพราต้นนี้สังเกตครับ สองต้นอยู่ใกล้กัน จะแตกพุ่มขึ้นมาจากเก่าที่ ไม่ค่อยจะงามใบก็เล็ก ใบเหลืองแต่ใบเก่าแบบนี้ได้ร่วงหล่นไปหมดแล้วครับ นี่ครับ ใบเหลืองๆแบบนี้ เมื่อหลายวันก่อนได้หล่นไป และเราได้เด็ดทิ้งไป เด็ดยอดทิ้งไปเขาก็จะแตกมา แต่ก็มีดอกเพราะว่าอายุเขาเป็นปีแล้ว พอได้ฝน มีธาตุสารอาหารเรียกว่า มีธาตุไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศ ทำปฏิกิริยากับใบพืชผัก ทำให้ พืชผักงาม เพราะได้ ใช้ไนโตรเจนจากน้ำฝน ที่ลงมาจากอากาศ ทำให้งาม และออก ใบเยอะขึ้นใบเขียว แทบทุกชนิดครับ ต้นนี้ก็งาม จากที่ว่าแก่ๆกะเพราข้ามปี แต่ว่าดอกเขาเยอะเราก็จะเด็ด ที่ขึ้นเองก็งามหมดแล้วครับ บางต้นก็ไม่ได้ปลูกเขาได้เมล็ดไปขึ้นเอง นี่ขนาดชาย ชายป่า เป็นป่าต้น ต้นปลือครับมีดอก ขึ้นมาก็ยังงาม ใบหอมมากครับ อันนี้ ไม่ไหวครับเพราะว่า เป็นโรค จำพวกแมลงหวี่ขาวตัวนำพา ถ้าเราไม่ฉีดพ่น น้ำหมักไล่แมลงก็จะมากินแบบนี้ครับ ปกเขาจะกินเป็นต้นๆ ถ้าเราไม่จัดการก็จะลามไปทั่วไอ้อย่างต้นเดียวกันกิ่งนี้ยังไม่กิน เพราะว่าได้ฝน ไปปล่อยลงมา แถวนี้ไม่มีฝนนานๆครั้งจะมีมาสัก สิบนาที สิบกว่าวัน หลังจากนั้นก็มีเมฆลอยๆครับ ตก สิมสิม บ้านผมเรียกสิมสิมหรือไปปลอยเล็กน้อยแล้วก็หายไปแดด ก็ออกมาจ้าตามเดิมนี่ครับ เมื่อวาน วันซืนนี้ครับตกมา ไปปลอยพักหนึ่งทำให้ดิน ชุ่มฉ่ำดี ก็จะเป็นเช่นนี้ครับ และเขาก็จะมีหญ้าที่เรา ได้เกี่ยวยอดไป ตอหญ้า ที่ไม่ได้ให้วัวกิน ก็จะมีคนมาเกี่ยวครับเขาเขาเลี้ยงวัว ส่วนผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ หญ้านี้ก็จะหมักเป็นปุ๋ยในอนาคตดินคุมดินดีครับนี่ครับ ดินนิ่ม ข้างใต้นี้ดินนิ่มเลย เพราะว่าหญ้าหนามาก ต่อหญ้าเก่ากับใบหญ้า ทำให้กะเพราก็ ยิ่งงาม เหมือนกันหมดทุกต้นครับตอนนี้ ในสวนวันนี้ก็วันที่เก้า สิงหาคมปีหกหก ก็จะเริ่มมีฝนบ้างแล้วครับสังเกต น่าจะเริ่มมีฝนมองไกลๆแต่ก็ยังเป็นลอยๆยังเป็นเมฆลอยๆ งามดีครับช่วงนี้ ต้นเล็กต้นน้อย จากที่ว่า ไม่ได้ฝนนาน แต่เขาไม่ได้เพิ่งโตนะครับเขาเป็นปีแล้วครับกะเพราแต่บางต้นเขาติดแรง เราก็ไม่มีน้ำลดดังที่เคยบอกไว้ มีแต่น้ำก้นบ่อที่เค็มเอามาลดพืชก็ เหี่ยวแห้งตาย ที่สำคัญครับ พริก ออกผลมาทันใดครับ พอได้ความชื้นแต่วันก่อนก็ได้ ใช้น้ำหมักผลไม้ มาลด ที่ลงที่ลงคลิปไว้ ออกดอกเสร็จแล้วครับ ต้นยังไม่โต น้ำหมักผลไม้นี่มีเร่งดอกเร่งผลได้ดีเลยครับต้นเล็กต้นน้อย ออกผลเลย ออกดอกแต่เดี๋ยวก็จะมีผลครับ ต้นนี้ก็อาจจะตามกันมาสังเกตครับต้นนิดเดียว พอปลูกมานานแต่ติดแล้ง เพิ่งจะมาฟื้นฟูไม่นาน ที่ว่าได้น้ำจากคลองชลประทานเปิดมาตอนนี้ก็ปิดไปแล้วน้ำก็ ถูกสูบแห้งไปแล้วครับจากชาวนา น้ำตอนนี้น้อยมากครับในเขื่อนแก่งกระจาน ก็เลย ถูกปิด เมื่อมีฝนครับต้นไม้ดีหมดเรา ได้บำรุง ดิน ด้วย ปุ๋ยหมัก เศษพืช เศษใบไม้หญ้าแห้งอะไรที่เราพรวนไว้ดินก็จะลุ่ยแบบนี้ครับเมื่อได้ฝน ธรรมดาแถวนี้จะเป็นดินเหนียว คนไม่นิยมทำสวนมีแต่ทำนา แต่ผมได้พลิก ดิน แถวนี้ที่ว่าอยู่สูงสูง ดินจาก ในบ่อที่เอาขึ้นมาเป็นโคกก็มี เยอะครับ ระดับสองไร่ได้ นอกนั้นก็เป็นบ่อเก็บน้ำสำหรับเลี้ยงปลาในอดีตที่ผ่านมา เราก็ได้ใช้พื้นที่มาปลูกพืชผัก ก็ได้ผลผลิตขายได้วันละสองสามร้อยทุกวัน กะเพราบ้างพริกบ้าง มะละกอมะเขือทุกอย่างครับ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นเองด้วยนี่ครับอย่างเช่น ปลูกกะเพรา กะเพราต้นนี้ก็แก่อยากจะฟันทิ้ง แต่ก็มีทั้งพริก ไม่รู้ว่าขึ้นเองเพราะนกจิกหล่นลงมาหรือเมล็ดถูก เมล็ดแก่ๆลมพัดอันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับปลูกแต่กะเพรา เมื่อปีก่อนแต่พริก เขาก็ขึ้นแทรกขึ้นมา ถ้าเราเด็ดกะเพรา กิ่งกะเพราให้โล่งๆยอมเสียดายหักกิ่งไปบ้างแต่เอาไว้ก่อนครับพริก ขึ้นมาต้นเดียวก็ไม่จำเป็น เราได้เด็ดกะเพราขายเรื่อยๆนี่ก็เพิ่งเด็ดไปครับก็ยังไม่งาม มะเขือช่อหรือมะเขือพวง ก็ขึ้นมา ไม่ค่อยได้ปลูกครับขึ้นมาเองสังเกตครับ ผมถอนทิ้งหมดครับถ้าว่าเบียดเบียดกันไม่อยากปลูก ใกล้ๆกัน จะเป็นตัวนำพาแมลงหวี่ ขาวซึ่งเป็นพาหะ นำโรคมา ใส่ต้นไม้พืชผักเราได้ เป็นไวรัสอย่างเช่นมะละกอ ก็ตายไปเยอะครับ เพราะแมงหวี่ขาว ทำให้เกิดเชื้อไวรัส นี่ครับเด็ดไปแล้วเด็ดยอดไป ก็จะดูเหมือนต้มโทรมแต่เพิ่งเด็ดไปเมื่อวานนี้ เด็ดไปขาย ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ พืชผักถ้าได้บำรุงและได้อานิสงส์จากฝนตกก็แทบไม่ต้องทำอะไร หรือมีน้ำจืด แถวนี้เป็นที่ใกล้ทะเล บางเวลาน้ำทะเลย้อนกลับมา ในคลองธรรมชาติ ซึ่งเป็นคลองทิ้งน้ำ เวลาน้ำหลากก็จะลงทะเลนั่นเอง น้ำเขาเรียกน้ำใหญ่ย้อนมาก็จะทำให้น้ำในคลองเค็มใช้ไม่ได้เป็นปัญหาครับ แต่ชาวนาเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะยังไม่ได้ทำนากันส่วนใหญ่แถวนี้ปลายทาง จะทำช่วงเดือนตุลา กันยาตุลาถ้ามีน้ำปีนี้สงสัยจะ ไม่รู้จะได้ทำกันหรือเปล่า ปลายทางครับต้นทาง ทำกันแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ